6 ความสามารถใหม่ที่ iPhone 12 ทำได้ แต่ iPhone รุ่นก่อนหน้านั้นทำไม่ได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel Review มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผม แอดมินต้นกล้า Apple พร้อมวางจำหน่าย iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max อย่างเป็นทางการแล้วในหลายประเทศ และกำลังจะเปิดให้รับจองในประเทศไทยในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ โดยเน้นปรับปรุงประสิทธิภาพจากรุ่นก่อน แต่ก็มีคุณสมบัติใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยเช่นกัน ส่วนจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราได้สรุปมาให้แล้ว 6 อย่าง LiDAR ช่วยถ่ายภาพในโหมดกลางคืนได้ดีขึ้น หลังจาก Apple ติดตั้ง LiDAR Scanner มาพร้อมกับ iPad Pro 2020 ก็ได้นำมาใช้กับ iPhone รุ่นใหม่ในปีนี้ด้วย แต่พบได้เฉพาะ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max LiDAR Scanner ใน iPad Pro ให้ความสำคัญด้านประสบการณ์ความจริงเสริม AR แต่ LiDAR Scanner ใน iPhone 12 Pro ยังถูกพัฒนาให้ช่วยเสริมการทำงานของกล้องให้ดียิ่งขึ้น อย่างระบบ Auto Focus ในสภาวะแสงน้อยที่เร็วขึ้น และรองรับการถ่ายภาพบุคคลในโหมดกลางคืนเป็นครั้งแรก LiDAR Scanner ใน iPhone 12 Pro สามารถวัดระยะทางของแสง และใช้ข้อมูลความลึกระดับพิกเซลของฉากนั้น โดยเทคโนโลยีนี้สามารถมอบประสบการณ์ AR ที่สมจริงยิ่งขึ้นได้เร็วยิ่งกว่าเดิม และช่วยให้ Auto Focus ทำงานในสภาวะแสงน้อยได้ดีขึ้นถึง 6 เท่า ซึ่งมีความแม่นยำยิ่งขึ้น และยังลดระยะเวลาที่ใช้ในการบันทึกภาพและวิดีโอด้วย MagSafe ช่วยให้ชาร์จได้ง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น Apple ทำให้ iPhone รองรับการชาร์จไร้สายในปี 2017 ซึ่งถือว่าช้ามากเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟน Android บางรุ่นเป็นเวลาอย่างน้อย 5 ปี จนกลายเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ใช่จุดเด่นอะไร แต่ Apple ยังคงให้ความสำคัญและพยายามทำให้เหนือกว่าอย่างแตกต่าง ในโอกาสเปิดตัว iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น Apple ได้แนะนำที่ชาร์จไร้สาย MagSafe ที่ออกมาให้ยึดติดกับด้านหลัง iPhone ด้วยแม่เหล็กทำให้ iPhone 12 สามารถวางอยู่บนที่ชาร์จ MagSafe ในตำแหน่งที่ถูกต้องเหมาะสม ที่ชาร์จ MagSafe สามารถชาร์จแบตเตอรี่ไร้สายให้กับ iPhone 12 ได้สูงสุดถึง 15 วัตต์อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถชาร์จ iPhone รุ่นก่อนหน้านี้ได้อีกด้วย รวมถึงอุปกรณ์อื่นที่รองรับ QI แต่ไม่สามารถให้ประสิทธิภาพระดับ 15 วัตต์เหมือนกับ iPhone 12 นอกจากที่ชาร์จ MagSafe ยังมีอุปกรณ์เสริม MagSafe เปิดตัวพร้อมกันด้วย และจะเพิ่มรุ่นใหม่ๆ ในอนาคตอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเคสใหม่ทั้งแบบซิลิโคน แบบหนังและแบบใส ซึ่งติดเข้าด้านหลังของ iPhone ได้อย่างง่ายดาย พร้อมด้วยเคสหนังแบบกระเป๋าสตางค์ ถ่ายวิดีโอ HDR ในแบบ Dolby Vision iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น รองรับการบันทึกวิดีโอ Dolby Vision HDR เป็นครั้งแรกด้วยการบันทึกแบบ HDR สูงสุด 60 เฟรมต่อวินาที เฉพาะรุ่น Pro ส่วนรุ่น iPhone 12 สูงสุด 30 เฟรมต่อวินาที พร้อมด้วยระบบป้องกันภาพสั่นไหวสำหรับวิดีโอที่ดียิ่งขึ้น และสามารถปรับโทนสีแบบ Dolby Vision แบบสดๆ อย่างต่อเนื่องขณะตัดต่อ ส่วน Dolby Vision นั้นก็ใช้ประโยชน์จากจอภาพ Super Retina XDR เพื่อถ่ายทอดคอนทราสต์ในระดับที่น่าทึ่ง ทั้งในขณะบันทึกและเล่นวิดีโอ และผู้ใช้ยังสามารถแชร์วิดีโอด้วย AirPlay ไปยังอุปกรณ์ภายนอกได้สูงสุดถึงระดับ 4K ในแบบ Dolby Vision ถ่ายภาพในรูปแบบ Pro RAW Apple อนุญาตให้เจ้าของ iPhone ถ่ายภาพในรูปแบบ RAW ตั้งแต่ iOS 10 เปิดตัวในปี 2016 แต่ผู้ใช้งานต้องเลือกระหว่างภาพถ่ายแบบดิบๆที่ไร้การปรุงแต่ง กับใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติการถ่ายภาพขั้นสูงของ Apple แต่สำหรับ Pro RAW ที่อยู่ใน iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max ผู้ใช้งานได้รับประโยชน์จากทั้งสองอย่าง คือภาพดิบและห่อหุ้มด้วยข้อมูลการถ่ายภาพขั้นสูงของ Apple เพื่อถ่ายภาพในรูปแบบ Pro RAW มาแก้ไขในภายหลัง ผู้ใช้งานสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ข้อมูลบางส่วนหรือทั้งหมดกับภาพ RAW แบบพิกเซลต่อพิกเซลเพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุด โหมดประหยัดพลังงานเมื่อใช้ 5G นอกจากคุณสมบัติการชาร์จไร้สาย เทคโนโลยี 5G ก็เป็นอีกอย่างที่ Apple มาช้ากว่าคู่แข่ง แต่เมื่อรองรับทั้งทีก็ต้องมีอะไรที่เหนือกว่า นั่นทำให้ iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่นมาพร้อมกับ Smart Data Mode ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่อย่างชาญฉลาด โดยการประเมินความจำเป็นการเชื่อมต่อ 5G และปรับการใช้งานข้อมูล ความเร็ว และพลังงานให้สมดุลในแบบเรียลไทม์ ทนทานจากการตกมากขึ้น iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max มาพร้อมกระจกด้านหน้าแบบ Ceramic Shield ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับหน้าจอแสดงผล สามารถทนต่อการตกกระแทกได้ดีขึ้น 4 เท่า เมื่อเทียบกับ iPhone รุ่นก่อน Ceramic Shield เกิดจากการนำผลึกเซรามิกระดับนาโน ซึ่งแข็งแกร่งกว่าโลหะส่วนใหญ่ไปผสมลงในกระจก โดยคิดค้นสูตรเฉพาะตัวขึ้นมา ในการควบคุมชนิดของผลึก และระดับความเป็นผลึกของเซรามิก เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเซรามิกจนถึงที่สุด ในขณะที่ยังคงความใสเอาไว้ได้ด้วยทำให้ Ceramic Shield เหมาะที่จะนำมาเป็นจอภาพอย่างไร้ที่ติ ขณะเดียวกันก็เป็นครั้งแรกในสมาร์ทโฟนกับความแข็งแกร่งที่มากกว่ากระจกบนสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆ เท่าที่เคยมีมา ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่นำมาฝากกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ